อ่ะครับก็ขอสวัสดีนะครับอ่าในส่วนของแฟนๆ Facebook อบต.ชัยบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินนะครับมา อ่า นี่เลยนะครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดอนดูตำบลชัยบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ทราบว่า น้องๆหนูๆนะครับนะครับ มีความโชคดีแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับมานะฮะที่จะเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็ จะมารับบริจาคนะครับในส่วนของ อุปกรณ์นะครับ รวมจะถึงงบที่เกี่ยวกับการฌาปนกิจนะครับ อ่ะกับก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเลยนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ
วันนี้
เอาสวัสดีกล้องก่อน
สวัสดีครับผมอืมนะครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้นะครับเรามาถึงศูนย์พัฒนาเด็กตำบลชัยบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับมีการประสานงานโดยท่านนายกมาริสาดวงสงวันนี้มามาทำอะไรครับผม
อ๋อวันนี้เหรอคะเมื่อเช้านี้ได้รับโทรศัพท์จากผู้ช่วยจิตของเรานะคะเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ไหมฮะเอ
ค่ะ
อสวัสดีครับ
ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณครูเจี๊ยบนะคะค่ะ
อ๋อคุณแม่ของครูเจี๊ยบเนาะ
แม่ยายของครูทอมค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะเพื่อนบอกว่าเพื่อนมีความประสงค์ที่จะจะบริจาคนะคะเงินนะคะอ่านช่วยซื้อโลงศพผู้ยากไร้ค่ะ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ทางตัวดิฉันเองก็บอกว่ายินดีเพื่อนเลยอยากให้มาที่ศูนย์สพด บ้านดอนดูวันนี้นะคะเพราะว่าเป็นวันเกิดของหลานชายนะคะ
ครับ ครับ อ่ะไปแล้วใช่ไหม
นี่ไงน้องเทนนิสไปไหนแล้วลูกนี่ไง
เออเออนี่นี่อ่ะสวัสดีครับ
นะคะ อ่าวันเกิดของน้องเทนนิสสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
อ่ะอายุกี่ขวบแล้วครับนี่
ครับ สาม
เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อน
สามขวบสามขวบ สามขวบครับ
เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีนะครับ
สามขวบค่ะ
สามแล้วเนาะ
สามขวบค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียว
อ่า อ่ะ
ค่ะ
วันนี้จะมีบริจาคทราบยังไงครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาค
ทราบจากอะไรคะ
อ่าทางสื่อเนี่ยแหละค่ะที่ท่านปลัดลงมา
ทางสื่อใช่ไหม อ๋อเคยเคยดูใช่ปะ
ค่ะไปดู
นะอ่าเรียกว่าเป็น เอฟซีอยู่เนาะติดตามอยู่เนาะอืม
ติดตามเพจอยู่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะวันนี้มีความตั้งใจมาทำอะไรครับ
ก็อันบริจาคอาหารขนมให้เด็กๆค่ะแล้วก็
อาหารกลางวันเนาะอืมนะครับแล้วก็มี
ค่ะ แล้วก็มอบเงิน
โอ้นี่นะครับที่สำคัญนี่มีมีซองตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับอือหือน่าเรียกได้ว่าเป็นวันเกิดของใครเอ่ย
น้องเทนนิส
เป็นวันเกิดของคนนี้เนาะอ่าเอาละครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราจะรับมอบกันก่อนเนาะ
น้องเทนนิสค่ะ
ค่ะ
แล้วเราค่อยไปชมบรรยากาศข้างในแล้วก็คุยกันไปด้วยเลยนะครับนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่านี่ก็คือการมอบนะครับนะอ่าเพื่อที่บริจาคให้กับอ่าหีบศพโรงเย็นของเรานะครับเป็นเงินห้าร้อยบาทนะครับนะก็ถือว่าต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ดีใจแทนนี่เลยนะครับทางคุณครูนะครับที่ ได้มีการ เลี้ยงขนมเนาะนะครับนะอาหารอะไรต่างๆด้วยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งสอง
ค่ะ ขอขอบคุณคุณครูมากค่ะ
ท่านมากมายนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยหน่อย นะครับนะฮะเออวันนี้มีมีอะไรนะครับนะที่ที่มาเลี้ยงคุณลูกคุณหลานครับ
มีขนมแล้วก็น้ำแล้วก็ลูกชิ้นฮอทดอกค่ะ มาเลี้ยงเด็กๆค่ะ
ใช่ไหมฮะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยเนาะ
ค่ะคุณยายตั้งใจจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่านายกท่านพูดตลอดเลยก็เลยฝังใจเลยค่ะ
ครับ ใช่ไหม อ่าฮะอ่านี่แหละก็คือภาพดีๆออกมาเนาะจะได้เก็บภาพแล้วขออนุญาตนำออกสื่อนะครับเพื่อให้คนอื่นที่เขาอยากจะทำบุญด้วยวิธีการนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ยังเห็นลูกหลานของเราใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมไปท่านยกไปเห็นลูกหลานของเราอยู่ข้างในเนาะเห็นไหมครับอ่ะไหนๆก็คลิปนี้ก็มาถือโอกาสเยี่ยมในส่วนของลูกหลานของเราเลยนะครับนะฮะเป็นการเยี่ยมเยือนนะครับนี่ก็คือในส่วนของ
ทอดฮอทดอกลูกชิ้นนะคะ
อ่า
ขนมค่ะ
ครับ
น้ำหวานนะคะเนี่ยขนมเยอะแยะเลยทำยังไงจะกินหมดกันเนาะนี่
นะครับ
ฮะ
นี่ใช่ไหมฮะ
นักเรียนกี่คนคะอยู่ศูนย์เรา
มีสิบแปดค่ะแต่มาสิบหกค่ะ
มาสิบหกเนาะ
มีสิบแปดมาสิบหกวัน
ค่ะ
เอ
นี้
อ
เหลือเฟือค่ะเหลือเฟือ
เหลือเฟือใช่ไหม
ค่ะเหลือเฟือ
นะครับต้องขอบพระคุณมากมายเลยนะครับสำหรับเจ้าของวันเกิดไปไหนเอ่ยแล้วเนี่ยเจ้าของวันเกิด
ไปไหนแล้วน้องเพนนิสน่ะ
สลับสลับ
มาเร็วๆมาเป่าเค้กโอ้ยมาเป่าเค้กสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ผู้ใหญ่
โอ้โหเอา นี่เลยถือโอกาสได้ได้ถ่ายทำคลิปให้เห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานวันเกิดหนึ่งเดียวที่สพดดอนดูไปด้วยเลยนะครับนี่
อ่ะ
อ่ะเข้ามาร้องเพลงหน่อยครับ
Happy birthday Happy birthday
เออนะเอาเจ้าของวันเกิดเจ้าของวันเกิด <laughs> แต่ครับ วันนี้เป็นภาพเป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับนะพ่อแม่ก็มาบริจาค ทำบุญนะครับให้กับน้องเขานะครับแล้วก็ได้นำเอานี่เลยนะครับอาหารเยอะแยะมากมายแล้วก็ยังได้มีการเป่าเค้กด้วยนะครับวันนี้อ่ะก็ขอให้น้อง มีความสุขนะครับนี่ก็คือเหล่าบรรดา น้องๆหนูๆนะครับ นะฮะที่อยู่ในโรงเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา
ยิ้มยิ้มยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องเลยเร็ว
นะครับเอ นะครับชื่อชื่ออะไรคะ ฮะ ชื่อมิ้น
เนี่ยไปแจกเพื่อนไปคนแรกเลยนะคะ
เหรอ
เอา
นี่แหละชื่ออะไรครับนี่
เอาไปให้เพื่อนคนแรก เอาให้เพื่อนคนแรกก่อนให้คนแรกก่อน
<laughs> อ้าว เจ้าของวันเกิดเอาให้แล้ว
เอาเอาลูกเอาสิน้องเอาให้
อ้าวคลิปนี้ใครไม่มาชมนะถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับ
ให้พี่เลย
นี่ก็คือการจัดงานวันเกิดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านดอนดูนะครับเป็นกิจกรรมที่ทางท่านนายกมาริสาดวงสงฆ์นะครับนะฮะได้ให้เกียรติมาเยี่ยมชม แล้วก็มีกิจกรรม นะครับน่ารักน่ารักนะครับ อ่ะเจ้าของวันเกิดมอบขนมให้โอ้โหนะ นี่
ก็ได้ลิ้น
อีกอีกประมาณสิบห้าปีรับรองนะอายกันแน่นอนนะครับเนี่ย <laughs>
คนนี้ค่ะ
อ้าว
ลำดับที่สี่ค่ะ
อ่า ก็ก็มีคุณครูนะครับกำกับการมอบขนมให้นะครับน่ารักน่ารักนะครับ นะครับเป็นภาพกิจกรรม สำหรับ การจัดงานวันเด็กในศูนย์พักเด็กเล็กนะครับนะต้องขอขอบพระคุณ ในส่วนตรงนี้ดูดิ
หนูอยากกินก็กินสิลูกหนูจะกินอะไร
ครับ
กล้วยเอาเค้กมา
ปาดเค้กลูก
ระวังกล้วยเอาเค้กมาเด้อเสื้อค่ะ
อ่ะในส่วนของท่านนายกครับเห็นภาพกิจกรรมแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงครับ
อ๋อก็ประทับใจมากนะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ เพราะว่าเนื่องในวันเกิดนะคะ
ครับ
ก็ยังได้ มอบเงินบริจาคซื้อโลงศพแก่ผู้ยากไร้นะคะ
ครับ
อ่า เพื่อให้เราเป็นสะพานบุญนะคะ ต่อไปอีกนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารมาเลี้ยงลูกๆหลานๆนะคะ เห็นไหมคะเห็นแล้วอบอุ่นมากเลยค่ะนะคะค่ะ
ครับ ใช่
เป็นภาพที่ประทับใจมากนะคะ
ครับถือว่าโชคดีนะที่อบต.ชัยบุรีของเราได้เห็นภาพกิจกรรมแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นการส่งเสริมกิจกรรมของเด็กด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครอง
ค่ะ
รวมจนถึงอีกหลากหลายท่านที่อยากจะร่วมทำบุญกับเราแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ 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 แล้วก็
สามารถติดต่อได้ยังไงครับท่านนี่
ยินดีนะคะ ก็เชิญชวนนะคะ ขอฝากด้วยนะคะว่า
ครับ
ท่านใดนะคะ มีความประสงค์ที่อยากทำบุญนะคะ เนื่องในวันเกิดนะคะ หรือว่าทำบุญเนื่องในวาระต่างๆนะคะ ที่อยากบริจาคเงินสมทบซื้อสมทบซื้อโรงศพผู้ยากไร้กับทางตำบลชัยบุรีของเรานะคะ
ครับ
กับทางอบตของเรานะคะ เราก็ยินดีค่ะ
ครับ
ถ้าท่านไม่สะดวกไปที่อบตนะคะให้โทรหาเลยนะคะ
ครับ
เราก็มาบริการถึงที่
เบอร์เบอร์เบอร์อะไรครับผม
ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ สาม ห้า สี่ สอง นะคะ
ครับเป็นเบอร์ของท่านนายกเลยเนาะ
ค่ะเบอร์ตัวดิฉันเองนะคะ
นะครับ แล้วก็เงินกองทุนของเรานี่ก็จะผ่านเข้ากองทุนนะท่านเนาะตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วกองทุนเรา
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ อาได้ห้าหมื่นกว่าแล้วค่ะ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ห้าหมื่นแล้วนะคะ ก็เราก็จะไปซื้อโรงศพนะคะไว้นะคะ
อืม
เราสั่งไว้ทีละสิบชุดนะคะ
อืมครับ
แล้วก็จะมีดอกไม้จันทร์นะคะเพิ่มเติมนะคะในณปัจจุบันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ตกแต่งโลงศพให้อีกนะคะ ค่ะ
โอเคต้องขอบคุณมากมายเลยทีเดียว
ก็ครบครบเซตเลยนะคะ
ครับครับอ่ะเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
อ่านี่เลยคุยกับคุณพ่อดีกว่าเป็นไงครับคุณพ่อเห็นเห็นภาพกิจกรรมวันนี้แล้ว
ก็รู้สึกประทับใจครับ
ครับ
เห็นเด็กๆได้กินขนมแล้วก็ได้
ใช่ไหม
ดื่มน้ำครับก็มีความสุขแทนลูกชายครับ
ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวหันมาทางนี้หน่อยนิดนึงนะฮะนี่เห็นเป็นบรรยากาศใช่ไหมลูกชายที่สามขวบแล้วใช่ไหม
ครับ
สามขวบเต็มแล้วยัง
สามขวบเต็มวันนี้แหละครับ
เต็มวันนี้เลยเนาะ
ครับ
อืมก็แสดงว่าเดี๋ยวปีหน้านี่ก็ได้จะเข้าอนุบาลแล้ว
ครับ
นะครับนะอ่านี่ก็คือต้องขอบคุณนะครับนะเห็นภาพกิจกรรมแบบนี้นะก็อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองท่านอื่นนะเดี๋ยวขอเชิญชวนให้หน่อยถ้าเกิดว่าอยากจะมาบริจาคขนมนมเนยหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กๆเนี่ยนะอยากจะให้ท่านได้เป็นเขาเรียกว่าแหมเป็นดาราให้หน่อยนะครับนะในการที่จะบอกต่อพี่น้องเผื่อว่าอาจจะมีคนคิดแบบนี้ด้วยเชิญครับ
ครับ ครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่มีจิตใจร่วมมาจะมาสมทบทุนนะครับในการซื้อโลงศพ
ครับ ครับ
นะครับหรือว่าจะมาบริจาคขนมให้เด็กๆนะครับในศูนย์เด็กเล็กของทุกศูนย์นะครับในตำบลชัยบุรีก็ได้ครับ
ใช่ ครับ
เพื่อให้เด็กๆมีขนมแล้วก็ มาบริจาคก็จะเห็นรอยยิ้มของเด็กๆครับมีความสุขครับ
ใช่ครับ มีความสุขเนาะเราเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ
นะครับก็เลือกทำบุญกับลูกหลานกับเราเนาะเอาละครับต้องขอขอบพระคุณนะครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผมดิ
อ๋อชื่อนายนนทนันท์มงเคนครับเป็นคัรูโรงเรียนบ้านดอนดูครับ
คร บ อยู่ในวัสดุเนาะเอาละครับต้องขอขอบคุณท่านคุณครูมากมายเลยทีเดียวนะครับนะฮะนี่ก็คือความน่ารักนะครับของทาง น้องๆดูหนูนะครับแล้วก็คุณครูนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนถามคุณครูหน่อยครับผมอ่ะวันนี้มีความรู้สึกไงครับผมกับภาพกิจกรรมแบบนี้ครับ
ค่ะดีใจมากเลยค่ะ ที่ว่านั้นวันเกิดน้องทีนี้นะคะ ที่มามอบมันวันเกิดให้เด็กๆค่ะเด็กๆได้อิ่มทุกคนนะคะต้องขอขอบพระคุณนั้นคุณพ่อคุณแม่และคุณ
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
ที่มาแจกขนมให้กับเด็กๆนะคะวันเกิดนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับแหม เสียดายไม่ได้แจกให้คุณครูเลยนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องขอ อำลาไปก่อนนะครับนะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ได้เมตตานะครับนะมาเลี้ยงอาหารมื้อกลางวันให้กับลูกกับหลานนะครับแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญนะครับสนับสนุนนะครับนะให้กับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในกรณีการเสียชีวิตด้วยนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับนะอ่าแล้วก็ลาไปด้วยบรรยากาศนะครับของท่านนายกมาริสาดวงสงฆ์นะครับนี่นะครับนะผู้ที่ประสานงานแล้วก็นำแอดมินมาเห็นภาพบรรยากาศดีๆนะครับขอบคุณบุคลากรนะครับขอบคุณคุณพ่อนะครับนะฮะอ่าแล้วก็ขอบคุณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชัยบุรีไอ้ขออภัยครับดอนดูสิแม่นะขออภัยนะครับขอบคุณนะครับนะศูนย์พัฒนาเด็กบ้านดอนดูนะครับมาในโอกาสนี้นะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลากันไป
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วๆเข้ากล้องเร็วๆบ๊ายบาย
ครับ อ่ะบ๊ายบายหน่อยครับผมกับบรรยากาศสวยๆนะครับอ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่ามีใครบ้างเอ่ยอ้าวร้องไห้แล้วคนนี้นะ <laughs> นี่ก็คือลูกๆหลานๆของเรานะครับนะอีก
อ่ะน้องกะเพราบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายเออเราเก่งจังเลยน้องกะเพรา
อีกประมาณสิบ สิบกว่าปีนะครับนะ น้องๆลูกหลานเหล่านี้ก็จะโตเป็นสาวแล้วนี่นะฮะนี่ใครเป็นใครก็จะได้เห็นคลิปตรงนี้แหละนะครับ
กินให้อิ่มเลยกินให้อิ่มเลยนะคะ
อ่ะลากันไปครับ
อ่า
บ๊ายบาย
เด็กมาใหม่ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เด็กเก่าก็ย้ายไปหมดแล้วเด็กใหม่
<laughs>